สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าปอจะพามาสัมภาษณ์ผู้กักตัว 14 วันนะคะ อันนี้ไม่ใช่ผู้ติดเชื้อนะคะ แต่ว่าเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงที่ได้รับการตรวจแล้วก็โดนกักตัว 14 วัน เรามาดูกันว่าคนที่เขาโดนกักตัวเขามีความรู้สึกยังไง หรือว่าเขาเป็นอะไรทำไมถึงได้กักตัว แล้วเวลาเขาไปตรวจเขามีความรู้สึกยังไงบ้าง อันนี้เป็นประสบการณ์ตรงจากผู้ที่กักตัวจริง ๆนะคะเรามาสัมภาษณ์น้องผู้ติดเชื้อวันนี้ เอ้ย น้องผู้กักตัววันนี้เขาจะเป็นเจ้าของร้านค้านะคะ โดนปิดไป 14 วัน เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าทำไมเขาถึงได้กักตัว ก็เลยจะถามว่าทำไมน้องถึงโดนกักตัวนะคะ
ค่ะสาเหตุที่โดนกักตัวนะคะ เราได้สัมผัสผู้ที่ติดเชื้อ ซึ่งเป็นญาติญาติกัน แล้วก็เราได้มีความเสี่ยงสูง
ค่ะ
ก็เลยได้ไปตรวจหาเชื้อ
ค่ะ ใครเป็นคนมาบอกว่าให้ไปตรวจ
ทางผู้ใหญ่บ้านอสม
ค่ะ
ค่ะให้ไปตรวจ เพราะว่าเราอยู่ในกลุ่มเสี่ยงสูง
เป็นผู้เสี่ยงสูงเขาแนะนำให้ไปตรวจก็เลยไปที่โรงพยาบาลใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พอไปถึงโรงพยาบาลแล้วไปเห็นสถานที่ตรวจแล้วเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึก
ตอนไปเห็นสถานที่ตรวจก็รู้สึกตื่นเต้นกลัวนะคะ
มีคนอื่นอยู่ไหม
คำว่าติดเชื้อโควิดมันน่ากลัวมาก
แล้วไปที่โน่นก็แสดงว่ามีแต่คนเสี่ยงสูง หรืออาจจะเป็นผู้ติดเชื้อด้วยใช่ไหมคะ ที่อยู่ในที่ตรวจ
ใช่ค่ะ
ค่ะ เรารู้สึกยังไงบ้างที่ไปเจอแบบนั้น
รู้สึกกลัวค่ะ ไม่อยากใกล้ชิดใครเลยนะคะ ที่ไปตรงนั้นก็พยายามอยู่ห่างกันค่ะ
เขาจัดเก้าอี้เขาจัดเก้าอี้อะไรให้ห่างกันอยู่เนาะ
เว้นระยะห่างใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เว้นระยะห่างค่ะ
กลัวการตรวจไหมคะ
การตรวจก็เคยเห็นแต่ในทีวีเนาะที่เขาตรวจมันก็ดูน่ากลัวค่ะ
อืม
พอเราไปสัมผัสจริงๆ มันก็ไม่ได้น่ากลัวนะคะ ถ้าใครเป็นผู้เสี่ยงสูงนะคะ ไปตรวจเลยค่ะ เพื่อความปลอดภัยของทุกๆคนนะคะ
อืมค่ะ แล้วพอเราโดนตรวจจริง ๆ มีอาการหรือว่ามีความรู้สึกยังไงบ้าง
อาการ
เขาให้ทำอะไรบ้างก่อนตรวจ มี
ก่อนตรวจคุณหมอก็ซักประวัติค่ะ ซักประวัติแล้วก็ไปหาคุณหมอที่แบบเขาจะแ
แยงจมูก
ย่จมูกอะค่ะ ก็แบบเสียวๆนะคะ เสียวที่จมูกแล้วก็จะมีอาการก็จะคันคอจามนิดนึงค่ะ
เขาแหย่เข้าไปลึกไหม
ลึกลึกค่ะ
มีแหย่จมูกกับ
แล้วก็แย่ที่คอค่ะ2ครั้งนะคะ
คอ เจ็บไหม
ไม่เจ็บค่ะ
ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด
ไม่ น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ
โอเคค่ะ แล้วมาอยู่บ้านก็จะรอผลตรวจใช่ไหม เขาบอกว่ายังไงบ้าง รอผลตรวจกี่วัน
หลังจากตรวจแล้วนะคะ คุณหมอจะบอกว่า ให้รอผลตรวจภายใน3วัน ถ้าเราติดเชื้อคุณหมอจะโทรมาแจ้งนะคะ ถ้าภายใน3วันคุณหมอไม่โทรมาก็แสดงว่า ผลการตรวจเชื้อเราไม่ได้ติดเชื้อค่ะ
ใน3วันนี้เราก็รออย่างทรมาน
ค่ะ3วันนี้รอแบบตื่นเต้นมากค่ะ รอแบบ
กลัวโทรศัพท์ <laughs> กลัวเสียงโทรศัพท์
กลัวเสียงโทรศัพท์ค่ะ มีเบอร์แปลกๆมาที่เราไม่รู้จักนี่แบบ ไม่ ตื่นเต้นมากค่ะรอลุ้นอย่างเดียวนะคะ
<laughs> ตื่นเต้นมาก
<chuckles>
แสดงว่าไม่รู้ว่าเบอร์อะไรจะโทรมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ ไม่รู้เลย
อ๋อ
ว่าเบอร์แบบ จะใช้เบอร์คุณหมอเบอร์อะไรก็ไม่รู้เพราะเขาไม่ได้แจ้งเบอร์ที่จะโทรมานะคะ
ค่ะ แสดงว่าเป็น3วันที่ทรมานค่ะพอผ่านไป 3วันแล้วก็
ใช่ค่ะ 3 วัน
นับต่อให้ครบ14วันภายใน14วันนี้รู้สึกยังไงบ้างกักตัวได้ทำอะไรบ้าง
หลังจาก3วันที่ผ่านมาก็รู้สึกสบายใจขึ้นนะคะ <laughs> สบายใจขึ้นเพียงแค่
ไม่ติดแน่
ก็ใช่ค่ะ ก็แบบ ปฏิบัติตัวแบบ กินน้ำอุ่นทุกวัน <laughs> อบสมุนไพรทุกวันเลยค่ะ
ๆสมุนไพรด้วยไหม สมุนไพรนี้เอาสูตรไหน
สมุนไพรนี้มีขิงข่าตะไคร้นะคะ ต้มดม
<laughs> อบในห้องเลยเนาะ
<laughs> ในห้องเลยค่ะ กิจกรรมช่วง
กัก
14วันนะคะ ทำทุกวันค่ะ
ทั้งดื่มน้ำสมุนไพรทั้งอบสมุนไพร
กลัว <laughs> ใช่ค่ะ
<laughs> แล้วอาหารนี้มายังไง
อาหารนี้ ทางแม่ จะเป็นคนทำมาส่งให้ค่ะ
อ๋อมีจุดส่งอาหารพอวางไว้แล้วก็ไป
ค่ะ ค่ะวางไว้หน้าบ้านแล้วก็กลับนะคะ
คนผู้กักตัวก็ไปเอา รู้สึกยังไงบ้างขณะกักตัว
ขณะกักตัวรู้สึกเหงา
โดด
ว้าเหวไม่มีใครเลยคุยแต่โทรศัพท์ค่ะ
<laughs> เพราะว่าปกติแล้วจะร้านค้าจะมีคนเที่ยวเข้าออกตลอดเวลา
<laughs> ใช่ค่ะ ปกติที่ร้านจะมีคนเข้าออกตลอดค่ะ
เพื่อนเยอะ พอได้อยู่เงียบๆก็เลยรู้สึกเหงา
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
ค่ะ แล้วมีข้อดีบ้างไหมในการกักตัว
ข้อดีในการกักตัวนะคะ ก็จะเป็น 14 วันที่แบบ ได้พักผ่อนอย่างเต็มที่เลยค่ะ ไม่ได้ออกไปไหนเลย ไม่ไปเจอหน้าผู้คนเลย
ค่ะ เป็นผู้กักตัวที่ดีนะคะ
<laughs> เป็นผู้กักตัว <laughs> ผู้กักตัวที่แบบ พักผ่อนอย่างเดียวเลยค่ะ
<laughs> น้ำหนักขึ้นไหม
<laughs> ขึ้นค่ะ ขึ้น <laughs> กินนอนกินนอนค่ะ
ข้อเสียของการกักตัวคืออะไร
ข้อเสียของการกักตัว
รายได้หายละอย่างหนึ่ง
หนึ่งค่ะ ร้านเราเป็นร้านค้าเนาะปกติมันก็จะมีรายได้ทุกวันช่วงระยะ14วันก็ หดหายไปค่ะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ
ค่ะ
<laughs> เพื่อความสบายใจ
ค่ะเพื่อความสบายใจของชุมชนแล้วก็ปฏิบัติตามมาตรการของ
<laughs> ค่ะ
ประเทศชาตินะคะเผื่อเราเป็นผู้ติดเชื้อเราก็จะได้ไม่ขยายให้คนอื่นครอบครัวก็จะได้ไม่ติดด้วยมีข้อคิดอะไรบ้างที่จะ บอกกับทาง คนอื่นๆที่มาดูพวกเราในวันนี้ว่า ต้องทำยังไงต้องปฏิบัติตัวยังไงหรือว่าได้ข้อคิดอะไรจากการกักตัวบอกท่านผู้ชมหน่อยค่ะ
อ่า การกักตัว หรือว่า คนที่มีกลุ่มเสี่ยงสูงนะคะ เสี่ยงสูงแบบ ผู้สัมผัส
เป็นผู้เสี่ยงสูง
เป็นผู้เสี่ยงสูง ก็ให้แบบว่า ไปตรวจค่ะ มันไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ
แนะนำให้ไปตรวจ
แบบสบายๆค่ะ ตรวจแล้วก็เราจะได้รู้ผลแล้วก็กักตัวเพื่อที่จะไม่ นำเชื้อไปติดต่อให้กับ ญาติพี่น้องของเราด้วยค่ะ
ค่ะแล้วเราก็ต้องปฏิบัติตัวด้วยนะคะ DMHTT เว้นระยะห่างล้างมือบ่อยๆสวมหน้ากากตลอดเวลาแล้วก็ ตลอดเวลาที่ออกไปข้างนอกนะคะอยู่กับครอบครัวก็เรามั่นใจว่าเราไม่ติดครอบครัวเราก็ไม่ติดมาจากไหน ก็ยังเว้นระยะห่างอยู่ดีนะคะถ้า ไม่กินข้าวร่วมกันได้ก็ดีแต่ถ้าจำเป็นต้องกินข้าวก็อย่าสวนเสเฮฮามากนะคะรีบกินรีบเสร็จ ถ้าเป็นไปได้ก็คือแยกวงค่ะช่วงนี้อย่ากินด้วยกันเลยนะคะ ถ้าเป็นไปได้นะคะแต่ว่าคนไทยของเราชอบที่จะกินข้าวแบบล้อมวงแล้วก็อย่าพาตัวเองไปอยู่ในที่ชุมชนนะคะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าใครติดเชื้อบ้างแล้วก็ให้คิดเสมือนว่าทุกคนที่ ผ่านเข้ามาในชีวิตเราเป็นผู้ติดเชื้อนะคะเราจะได้ระวังตลอดเวลาเราจะได้ไม่ประมาทนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณน้องมากๆนะคะที่ให้ข้อมูลนี่คือความรู้สึกของผู้กักตัวอย่างแท้จริงนะคะสำหรับวันนี้พวกเราก็ขอลาก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ <laughs> หยอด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 
สวัสดีค่ะ